สำหรับวันอาทิตย์แบบนี้นะคะก็เชิญชวนมารับฟังรายการค่ะที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเตรียมที่จะจัดรายการพิเศษค่ะโอกาสไทยกับนายกแพทองธารเป็นตอนพิเศษนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สรุปผลการเยือนจีนครั้งประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็จะออกอากาศในวันนี้ 8 โมงเช้านะคะท่านก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่ามีหลายมุมในการพบผู้นำที่ไม่มีสื่อมวลชนอยู่ด้วยที่จะมาเล่าให้ฟังในรายการนี้นะคะก็ท่านนายกเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังเลยค่ะว่าการทำงานเป็นอย่างไรแล้วเรื่องราวจากภาพที่ท่านนายกเนี่ย เลือกเองนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะโดยท่านจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็บอกว่าจะมีการจัดรายการในวันนี้นะคะชื่อว่ารายการพิเศษโอกาสไทยกับนายกแพทองธารตอนพิเศษค่ะเพื่อสรุปผลการเดินทางไปประเทศจีนอย่างเป็นทางการของรัฐบาลนะคะก็จะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ NBT 2 HD นะคะทีวีช่อง 5 นะคะแล้วก็ทางช่อง 9 MCOT HD นะคะรวมถึงวิทยุในเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยท่านสามารถติดตามรับฟังได้ในเวลา 8:30 น.ทาง FM 92.5 MHz ค่ะสำหรับเนื้อหาในตอนพิเศษของรายการนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์เล่าถึงประสบการณ์ความสำเร็จในทุกมิติของการไปเยือนประเทศจีนนะคะโดยจะเป็นการเจาะลึกในทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดทั้ง 4 วันของการเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการค่ะซึ่งในบางช่วงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีสื่อมวลชนที่เข้าไปร่วมทำข่าวหรือว่าไม่ได้อยู่ในห้องประชุมด้วยค่ะโดยเฉพาะการได้พบกับ 3 บุคคลสำคัญของประเทศจีนก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ประธานสภาประชาชนแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนเจ้าเล่อจี้แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีนด้วยนะคะซึ่งก็เป็นการเดินทางเยือนอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะคะที่ถือว่าท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะได้รับเกียรติอย่างสูงจากผู้นำรัฐบาลจีนค่ะและนอกจากนี้ค่ะก็ยังได้พบกับภาคเอกชนชั้นนำของจีนและได้พบปะให้กำลังใจสนับสนุนกีฬาทีมชาติไทย ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมฤดูหนาวครั้งที่ 9 ที่นครฮาบินอีกด้วยนะคะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมีการเปิดเผยความร่วมมือที่เกิดขึ้นจากการไปเยือนในครั้งนี้ในหลายประเด็นด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงในการปราบปรามอาชญากรรมทางออนไลน์ข้ามชาติด้านการค้าการลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการเชิญชวนในการลงทุนใน EEC โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงจากประเทศไทยลาวแล้วก็จีนค่ะที่จะยกระดับศักยภาพการค้าขายของภูมิภาคด้วยก็เลยทำให้ส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็จะมีการลดต้นทุนการเดินทางพร้อมทั้งโครงการแลนบริดจ์ประตูสำคัญที่จะเชื่อมทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามันในการขนส่งสินค้าไปทั่วโลกได้อีกด้วยค่ะท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ยังได้ จะเล่าถึงความร่วมมือ MOU ทั้ง 14 ฉบับค่ะที่จะเกิดขึ้นนะคะที่ครอบคลุมหลายด้านนะคะที่ได้ให้ความร่วมมือกันในการลดขั้นตอนของกรมศุลกากรทั้งสองประเทศด้วยค่ะเดี๋ยวท่านจะเล่าให้ฟังในรายการด้วยนะคะนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเล่าถึงบรรยากาศค่ะที่ต้องบอกว่าเป็นสุดพิเศษเลยที่เกิดขึ้นระหว่างร่วมงานพิธีเปิด เอเชียนเกมฤดูหนาวที่นครฮาบินนะคะก็จะมีการพบปะกันของผู้นำนานาชาติที่มาร่วมงานแล้วก็ส่งแรงใจให้กับทัพนักกีฬาไทยและความประทับใจที่มีต่อการจัดงานในครั้งนี้ส่วนในช่วงท้ายของรายการนะคะโอกาสไทยเป็นจีนตอนพิเศษนี้นะคะไทยจีนตอนพิเศษนี้เนี่ยก็จะมีช่วงใหม่นะคะที่ชื่อว่าเล่าจากภาพการเล่าจากภาพแบบนี้ก็คือถ้าพูดแล้วก็เหมือนจากภาพนี้แหละค่ะท่านนายกก็จะนำรวบรวมภาพต่างๆนะคะประมวลภาพเนี่ยที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้คัดเลือกตลอดการไปเยือนประเทศจีนครั้งนี้นะคะซึ่งบางภาพเนี่ยท่านบอกว่าท่านถ่ายด้วยตัวเองบางภาพถ่ายโดยทีมงานนะคะก็จะมาประมวลมาเล่าให้ชมค่ะได้รับฟังถึงเบื้องหลังแล้วก็เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นมีต่อภาพนั้นๆด้วยซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษที่ไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ